นั่งต่ำเอาเลยพี่น้อง เหยียบเหยียบเลย ข่อยทายแต่หน่อไม้เด้อพี่น้อง นี่ ทายแต่หน่อไม้อยู่ในป่า นี่เห็นบ่นะ เพิ่นมาออกนำป่าจังซี่นะพี่น้อง อ๋อเขาได้ทายเอาแต่หน่อไม้หั่นแหล้วกอมันอยู่ไกลๆพุ่นเพิ่นบ่ได้ออกอยู่ในกอเด้พี่น้อง นี่นะ เพิ่นบ่ได้ออกอยู่ในกอเพิ่นมาออกอยู่ข้างนอกกอ ข้อยเลยได้ถ่ายเอาแต่หน่อเพิ่นยามข้อยหักพี่น้องจ้า จังซี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าข้อยถ่ายเอาแต่มือน่ะพี่น้องเพิ่นก็อยู่ข้างนอกกอเพิ่นก็อยู่ข้างในเนาะ ข้อยก็เลยได้มาหักเอาแต่ ถ่ายเอาแต่หน่อจั่งซี้ล่ะสู่เบิ่งนะพี่น้อง เห็นบ่จั่งซี้ล่ะนี่ เพิ่นบ่ได้อยู่ในกอเด้ เพิ่นหาแต่สิออก นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ หาแต่สิออก ตุ๊ปุ๊ติ๊ปีอยู่นี่บ่เอา นี่ หลายโพด เด้อพี่น้องมาหักหน่อไม้นอกกอนำกัน เพิ่นบ่ได้ออกอยู่ในกอที่พี่น้องเพิ่นออกอยู่หม้องนอกกอพุ่นน่ะ มาหาเคี่ยวนำใบไม้ไหลๆสิก็พอได้แกงอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะตุ๊ปุติปิอยู่พุ่น เห็นบ่นี่ พุ่นนำป่าไม้ขึ้นพุ่น กอเพิ่นอยู่ข้างในพุ่น สิพอแล้วล่ะเอาไป ก็สิเอาไปแกงสู่เพิ่นกินหมู่กินหมู่สิมาหาพี่น้อง อันนี้ เห็นบ่นี่พี่น้อง หน่อไม้อันนี้อ่อนอ่อนแซ่บพี่น้อง ข้อยเคยเอาลงแล้วล่ะนี่ กอเพิ่น พุ้นน่ะ กอเพิ่นอยู่พุ้น พุ้น เพิ่นมาออกเห็นบ่นี่ นี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนี่ เดี๋ยวเพิ่นน่ะ ฮอยคนเหยียบพุ้นน่ะ นี่ นี่ โอ้ บ่หักเพิ่นดอก นี่ก็แม่นนี่ เห็นบ่นี่ นี่ก็แม่นนี่ นี่บ่หักดอกนี่ แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ก็แม่นนี่ เมื่อขอย่างไปเพิ่นอยู่ในป่าพี่น้อง ขอย่างเตะเพิ่น นี่ นี่อันหนึ่ง ย่างเตะเพิ่นเลยอยู่ในป่า นี่ ออกไปนำป่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋านี่ ย่างเตะไปอยู่นำป่า ไปตะพึดตะพือ <laughs> วืด สิเว้าสู่ฟังพี่น้องจ๋า หน่อไม้นอกกอที่ว่าเขา นอกกอ นอกกอนี่เขามาเก็บนี่ เพิ่นปลูกไว้เด้พี่น้อง เพิ่นปลูกไว้แต่กอเพิ่นอยู่ทางในพุ้นน่ะ เพิ่นปลูกไว้แล้วเพิ่นมาออกทางนอกจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ เพิ่นมาออกอยู่ทางนอกกอจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็มาหาเก็บกิน เพิ่นก็ตัดถิ่มคือเก่า เก็บกินได้จ้ะ เฮาบ่ต้องไปเอาอยู่ทางในเพิ่น เขาก็เลยเอิ้นหน่อไม้นอกกอ เพิ่นออกทางนอกน่ะจ้ะ หน่อนี้สั่นๆ อยู่นี่ เพิ่นตั้งสิออก นะ หน่อไม้หน่อนี้ หักไปแกง สิไปเฮ็ดหยังกิน พุ้นน่ะ สดๆ อยู่ในป่าพี่น้องจ้ะ สองหน่อ หน่อนี้เด้อ อุ๊บ กำลังพ่นขึ้นนำป่าเคียหญ้านี่พี่น้องจ้ะ หักไปแกง ออกโซเซ นี่ มันออกอยู่นอกๆ ก่อนนี่พี่น้อง มันบ่เอาเนาะ มันหน่อต่ำอยู่นี่ นี่ก็แม่นนี่พี่น้องนี่ นี่ ออกนอกกอ ไปแกง บ่อันหลายบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ปวดฟัน <laughs> มันเป็นอยู่นอกๆเลยนี่พี่น้องจ้านี่ หัวตะสิออกมาป้านี่ ไปกินแกงเอาใหม่แล้ว พอแล้วพี่น้องจ้ะ พอแล้วได้แกงแล้วแกงใส่เห็ดพี่น้อง แซ่บๆ ตัดบอนหวานฝรั่ง ใช้ละมีดคอย เอาไปแกงก็ได้แล้วพี่น้อง เขาเคยแกงแล้วล่ะเคย ทำเรื่องแล้วล่ะจ้ะ ยาวแล้วเด้ มันยาวแล้ว แล้วให้ต้นยาวๆ มันใหญ่เต็มที่แล้วพี่น้องจ้าพุ่นนะ เนี่ยบอนด่างหลานฝรั่งมันจะเป็นจังซี่ละพี่น้องจ้านี่ มันจะเป็นต้นสูงๆสิละจ้านี่ นี่คือบอนหวานฝรั่งจ้าพี่น้อง บอนหวานฝรั่ง ก็สิตัด นี่นี่พี่น้องนี่ แก่โพด ลำมันจะยาวๆสิละพี่น้องบอนหวานฝรั่งนะจ้านี่ ลอกออก เอาไปต้มซะก่อนนะพี่น้อง ต้มอัน เอาไปต้มให้เพิ่นต้มโดนๆให้เพิ่นเปื่อยพุ่นละพี่น้อง กินเพิ่นคือจังผู้นี่ล่ะกินเพิ่นนะเวลาเฮาเฮ็ดสุกแล้วเพิ่นคือจังมันฝรั่งนี่พี่น้อง เวลาเฮาแกงซอแกงสุกแล้วนะ คือจังมันฝรั่งนี่แหละจ้ะ นี่คือมันฝรั่งนี่เวลาสุกแล้วพี่น้องยำคล้ายๆมันฝรั่งไว้สุกแล้วแต่ว่ากินเพิ่น คือจังผู้นี่กินเพิ่นนะนี่เพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะนี่ ลอกออก ไปต้มน้ำนึ่งต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งพี่น้องแล้วจังแกง แกงตำเฮามักล่ะเฮาสิแกงใส่ปลาใส่ไก่ใส่เนื้ออีหยังเฮาก็เฮ็ด ไปเลยจ้ะ กินเพิ่นเหมือนคล้ายๆผู้กินเพิ่นน่ะแต่ว่าเวลาสุกแล้ว คือมันฝรั่งนี่พี่น้อง แกงกินลองเบิ่งนะจ้ะบ่เบีย ข้อยเก็บตามหนังสือกินตามหนังสือจ้ะ เพราะฉะนั้นผักทุกผักเขาก็ต้องเรียนรู้เขาก็ต้องศึกษาซะก่อนเนาะเก็บจังกินบ่ว่ากินไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเว้าสู่ฟังจ้ะ กินได้ แกง เป็นไก่ใส่กระดูกหมูสิต้มให้เปื่อยๆแล้วก็เทน้ำทิ่มแล้วเราจังมาแกงบัดนี้ ปอกกาบเพิ่นออกจั่งซี้นะต้มให้เปื่อยพี่น้องจ้านี่ ข้อยก็บ่ได้แกงให้เบิ่งดอกพี่น้อง บ่ได้แกงให้เบิ่งบ่ได้กินให้เบิ่งก็ แต่ว่าผักทุกผักเว้าอีกก่อนข้อยก็ เก็บไปข้อยก็กินพี่น้องจ้าข้อยหั้นบ่ได้เฮ็ดกินให้เบิ่ง บางเที่ยข้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่พี่น้องเรื่องข้อยเว้าก็เว้าเนาะพี่น้องจ้าข้อยมันยากอีหลีเดะ ยากยากข้อยลางเที่ยน่ะยากคักอีหลี คนผู้เดียวเนาะ คุณสาไปทำงานอย่างต่างจังหวัดลางเที่ยเป็นไปต่างอำเภอจังหวัดนี้ได้ที่2 อาทิตย์จึงกลับบ้านข้อยก็ต้องดูอยู่บ้านทั้งเฮ็ดงานทั้งเลี้ยงลูกเนาะพี่น้องจ้า เฮ็ดแนวกินจั่งซี้มันนั่งกิน <laughs> กินให้เบิ่งอีกโอ้มันต้องใช้เวลาพี่น้อง สำหรับข้อยเฮ็ดกินง่ายๆเนาะเฮ็ดบุบบุบบับกินแล้วก็แล้วไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้าข้อยบ่ได้พิถีพิถันเรื่องกินพอปานใดเนาะแต่หากบ่ได้เฮ็ดให้ FC เบิ่งกินเบิ่งจักเที่ยคือว่าหั่นล่ะก็ขอโทษหลายๆจ้ะ แต่ว่าผักทุกผักข้อยเก็บไปข้อยกินพี่น้องจ้า กินได้จ้ะ ไปนี่ข้อยก็สิไปต้มไว้ซะก่อนต้มก่อนเราอยากกินกับป่นกับแจ่วเราก็กินได้เอาเนา กับป่นกับแจ่วเราก็กินได้พี่น้องนี่ นี่เราสิแกงนี่ซ้ำมันก็พอแห้งแล้วพี่น้องแกงนี่เห็นบ่นี่ แดดเนาะ สิเป็นจังซี่นะพี่น้องนี่แล้วร่อนจ้ะนี่ ปุ๊บ ไปตัดต้มน้ำมันทิ้งแล้วก็จังเฮาจังแกงเฮ็ดหยังเฮาสิกินรสก็ได้พี่น้องจ้านี่บ่แซ่บคือกันจ้ะนี่ บ่เบื่อได้จ้ะกินได้ งามคัก เก็บเอาจักหน่อยกันนะ ผักตั๊กแตนบ่ได้เพิ่นว่านี่ กับส้มตำจักหน่อยก่อนพี่น้องจ้ะงาม กินกับส้มตำ กับตำบักหุ่งกับซุปหน่อไม้ส้มแซ่บพี่น้องนี่ หลายหลาย เก็บผักอยู่ข้างทาง งามคัก โอ้ แล้วเบิ่งดอกเพิ่นพุ้นนะ ดอกเพิ่นงามคักงามแน่พี่น้องจ้า กินกับตำบักหุ่ง พอแล้วล่ะ งามงามพี่น้องนะเบิ่งดูพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นถืกแดดให้งามคัก เด้อพี่น้องเก็บหญ้าตั๊กแตนนำกัน อดบ่ได้เห็นเด้อ ว่าสิบ่เก็บ ได้กินหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้อง ยอดนี่อวบๆ พอละ เก็บอันนี้พี่น้อง สะเดา มันขึ้น แก่แล้วเด้ กินกับลาบ บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้อง มันจะเบิดแล้วล่ะ นี่เพิ่นนั่นเขาเจ้าตัดเนาะ มันก็เลยป่งขึ้น ขมดีขนาดแล้วนี่ กินกับลาบ ลาบกับป่นก็แซ่บ เด้อพี่น้องเก็บสะเดาฝรั่งนำกันจ้ะ สะเดาฝรั่ง ไปลวกกิน ยอดสีขมคักนี่ ยอดสีนี่ หวานเป็นลม ขมเป็นยา กินหลายเป็นยาระบายเด้อพี่น้อง <laughs> กินน้อยเป็นยา <laughs> เป็นยาระบาย สะเดาป่า ยอดจังสีขมๆ นี่นี่ ไปลวกได้กำหนึ่งพอดีพี่น้อง <laughs> พอละ ยาระบาย เสริมแกงพี่น้องบัดนี้ แกงสู่หมู่กิน หมู่มาแต่ทางไกล ซั่วเพิ่นสิมาฮอดก็พอดีละ เฮาเฮ็ดแล้วถ่าเพิ่น เสริมแกง ลำพังว่าผู้เดียวก็บ่แกงเด้อ เพราะว่าข้อยแกงหว่างหั้นเนาะ หว่างมื้อบ่โดนหั้น ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อาบน้ำสองเทื่อละมื้อนี้ น้ำนุ่งผ้าถุงอยู่ในบ้านจั่งเย็นดี <laughs> เปลี่ยนกางเกงนุ่งผ้าถุงมันเย็นดี ฮ้อนคักฮ้อนแน่มาเด้อ เอฟซี อยู่ซุหม่องซุบ่อน มากินแกงหน่อไม้นำยายเม แกงหน่อไม้นี่ขาดผักอีตู่บ่แซ่บตั๊ว นางตู่ แต่อยู่บ้านก็พวกหอกพวกเห็ดนี่บ่ต้องห่วง หลาย มีเห็ดนางแหล่ อันหน้าแหล่ เห็ดนางหนอกนางรมก็แช่เย็นไว้ แช่แข็งไว้ เห็ดดำ เห็ดอิหยังมี พี่น้อง สดๆ เนาะ หน่อไม้สดๆ แกงแซ่บพี่น้อง หวานนี่หอม เลย เอฟซี ซุหม่องซุบ่อนมากินแกงหน่อไม้นำยายเม แกงขาหมูเพิ่น มีดบ่เข้า ผัวก็ลัดมีดบ่เป็น แกงละ เทใส่พาข้าว โอ้ย แซ่บ ย่านาง ซื้อย่านางกระป๋องมาใส่เอาพี่น้อง ย่านางเอามาจากเมืองไทยก็เบิดแล้วเด้ ย่านางกระป๋องใส่เอา ตามมีตามเกิด <laughs> ไปเมืองไทยก็สิได้เอามาอีกละ ซื้ออันเป็นอันใบมาเลย มาปั่น แล้วเขาก็มาเข้าตู้แข็งไว้พี่น้อง เป็นใบมาจากบ้านเฮา เพราะเมืองเขาอยู่นี่ร้านอันเรียกเขาเจ้าของบ่ครบอะนะ ต้องไปร้านไทยพู้นอีกเมืองหนึ่งพู้น ต้องใช้เวลาขับรถไป ไปกลับ 3 ชั่วโมงพู้น ร้านทางพู้นของครบ เจ้าอยู่แถวนี้ของบ่ครบพี่น้อง อาหารไทยบ่ครบ ต้มก็แซ่บพี่น้องต้มแจ่วกะปิ ไปกินคักแล้วล่ะทั้งต้มทั้งแกงทั้งอีหยังอีกทั้งต้มทั้งซุปมีทุกอย่างทั้งเขาเฮ็ด หน่อไม้ถุงไว้ก็หลายพี่น้อง บ่แล้วง่ายดอกจ้ะเสริมซุปอันพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะ ภาษาอีสาน <laughs> เสริม นี่ ตั้งหลายยังตั้งหลายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ คนยังตั้งหลายก็สิเฮ็ดแล้วโอ้เหียไปเบิดแล้วพูดนะ ยังตั้งหลายนี่สิเสริมให้เพิ่นแล้วก็สิต้ม มันทาเพิ่นนะนี่ จ้ะสดๆหน่อไม้ต่างแดนจ้ะ <laughs> บ่ได้แกงให้เบิ่งดอกจ้ะยากหลายอย่าง <laughs> ต้องไปหาเสื่อนหยังก่อน กลับมาสิมาแกงสิต้มถิ่มไว้จ้ะพี่น้องจ้ะได้หลายเติบนะ กินหลายคนเด้ เสริมแล้วจ้ะบ่ได้แกงให้เบิ่งดอกพี่น้องจ้ะ <laughs> แล้วจ้า หน่อไม้ต่างแดนสิแกงแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องมาเด้อ FC สุหมองสุบอนเอิ้นอีกก่อนจ้ะ